มาพอกันอยู่ไม้นี่ครับ เข้ามาก็เห็นแล้วนะครับเนาะ ลักษณะครับแดงแปดเลยครับนะครับ ดอกสวยๆเลยครับเห็ดไข่ดอกก่อนครับ แต่งขางามๆนะครับพี่น้องครับ เห็ดชนิดนี้จะเป็นเห็ดขาสันนี่ครับ เห็นไหมพี่น้องเห็ดกอสีเหลืองครับบาน เดี๋ยวสีสองดอกนะครับอีกดอกหนึ่ง เห็นอีกดอกหนึ่งนี่ได้ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับเนาะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ผู้เขามารับชมใหม่ทั่วโลกนำนะครับวันนี้ก็พอกับบ่าววินวินนะครับวันนี้มาผู้เดียวนะครับ ในเช้าวันศุกร์ที่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ พิกัดกับวันนี้มาทางหนองแปกนะครับสะพานดิงดองนะครับเนาะ ตามที่เขาคลิปแล้วนะครับ ตามสะพานมานะครับ กลับมาลุ้นกันเบิ่งนะครับ มันหนองแปกเรียนตำบลหอยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับมาลุ้นกันเบิ่งว่าสิมีเห็ดหยังเนี่ยครับไปครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับ เริ่มต้นเข้ามา แรกๆนี่ก็สิเข้าไม้เห็ดกอก่อนนะครับที่รถไปเรื่อยๆคือเก่านะครับเนาะ ครับมาพอดอกหนึ่งแล้วครับตูมสวยๆเลยครับเห็ดกอแดงนะครับ แกงมันหวานเลยครับ อ่ะดอกแหลกแหกมานของเฮาครับ ครับพี่น้องดอกหนึ่งผมว่ามันเห็ดแล้วครับ ปลาขาวๆครับเนาะยังมีลีครับ ตัดเลยนะครับเนาะ พอมาผู้เดียวมื้อนี้ อ้าวสองดอกผ่านไปครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง แดงกอนะครับ ตัดเอาดอกสวยๆเลยครับ ทางนี้อีกดอกหนึ่งครับ เอา ฝงเลยครับพี่น้อง แต่งขากันนะครับเนาะ เริ่มต้นก็สิเข้าอันนี้ก่อนนะครับว่าสิพาไปหาเห็ดเพาะก็สิบ่ทันฮอดดอกมื้อนี้นะครับเนาะ เข้าห่มเห็ดกอไม้เห็ดกอกันครับอีกดอกหนึงครับ แดงกอนะครับเนาะ นี่ครับดอกหนึ่ง พูนครับเปลี่ยนกล่องช้าๆนะครับพูนดอกหนึ่งครับ ฝนก็บ่ตกจะเตือนนะครับ ดอกที่สองครับ สภาพดินแห้งก็ยังเกิดอยู่นะครับแดงกอก็ได้ ไปลุ้นกันเบิ่งอีกครับสิมีเห็ดหยังแหน่อีกดอกหนึ่งครับทั้งหน้าพูนอีกดอกหนึ่งครับพูนอีกดอกหนึ่งนะครับแดงกอครับ เสียงฟ้าห้องนะครับพี่น้อง ตกทั้งอื่นเศร้าเลยนะครับ สงสัยทั้งอำเภอเดชทั้งกันทรลักษ์พุ่นละแต่บุญทลีกบ่ตกนะครับอ๋ออยู่นี่อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดนี่เป็นเห็ดขาเตี่ยด้วยครับ นะครับเนาะ รสชาติกรอบหวานครับ สิหอมคือละมุดเหิมนี่นะครับนี่ดอกซูมมา ผู้ใด ปวดแขวก็บ่แนะนำให้กินนะครับเพราะว่า ดอกค่อนข้างกรอบนะครับแขวสิปวดตืมนะครับ อ๋อนี่ก็คือนี่แหละครับมื้อนี้ กับลักษณะคล้ายๆกันในเห็ดชนิดนี้บ่แม่นนะครับนี่ เห็นบ่ครับปีนทองขึ้นสิมีวงแหวน อันตรายเด้อครับนี่พี่น้องครับ หลังสิสีละลาคือกันนะครับยามนี้ครับนี่เบิ่งสิเป็นตุ่มอยู่นี่ครับ นี่เห็ดผิดเด้อครับ หาเบิ่งเห็ดกอกันต่อครับ นี่ครับผมว่ามันเห็ดแล้วนี่ครับ ครับ เห็นบ่ครับ แม่นอีหลีแดงกอครับกอใหญ่ ฟังเสียงครับ บ่ต้องตัดขาเลยครับ นี่น้องหนึ่งบ่ได้มานะครับบอกอีกเที่ยหนึ่ง อยู่บ้านนะครับ ซักเสื้อผ้านะครับมื้อนี้ นะครับสภาพห่มเห็ดกอใหญ่นะครับ เสียงลมหรือเสียงฝนเนาะพี่น้องมาทางคุณครับ ขึ้นนี่นะครับตกมาอีกเนี่ยเพราะ เห็ดได้เกิดอีกนะครับพี่น้องครับ อ่ะครับไปลุ้นกันต่อครับไปหากันเบิ่งอีกครับว่าสิมีเห็ดหยังนี่ สิออกจากห่มเห็ดกอแล้วล่ะครับบัด อ่ะครับบัดยับใหญ่ชายสวยเข้ามา ห่มเห็ดกอคือเก่านะครับออกจากห่มบังหันนะครับเนาะ เป็นบ่พี่น้องเห็ดกอสีเหลืองครับบัด เดี๋ยวสิ กล้าเก็บครับเบิ่งไกลๆนะครับครับพี่น้องครับ สีเหลืองเลยครับรสชาตินี่ก็แบบเดียวกันเลยครับนี่ เคยเห็นบ่พี่น้องกอเหลือง ครับลักษณะดอกเพิ่น สองดอกนะครับอีกดอกหนึ่ง เห็นอีกดอกหนึ่งนี่ได้ครับ นี่ครับ กีบดอกสีแนวนี่ดอกหนาๆนะครับเนาะ กอเหลืองครับ หวานกรอบหอมคือละมุดเหิมนี่ครับคือกันกับกอแดงใส่ตาก่อนนะครับเนาะ ครับอีกดอกหนึ่ง เทียบพื้นที่กันเด้อพี่น้องได้จะเก็บครับตอนที่มาเก็บก็ได้ ก่อเหลืองนี่แหละครับพี่น้องนึงว่ามีสองชนิดก่อใหญ่ สีเหลืองกับสีแดงนะครับเนาะเป็นจังไดเนาะฝนก็สิมาแล้วครับ เห็ดก็กำลังทั่วคนตานะครับเนาะ อ่ะไปลุ้นกันอีกครับ ตอนนี้ก็ฝนลงเม็ดแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่ว่าก็สิพาไปอีกครับพุ่นละไปทางพุ่นนะครับบ้าน หาเบิ่งเห็ดกอคือเก่าก็จังสิโง่ ออกเมื่อนะครับเข้ามา มุมนี้ก็เห็นแล้วครับพี่น้อง กอแดงคือเก่านะครับเนาะ ปกตินี่จะออกหลายแห่งนะครับแต่ว่าเหลือเหลือเพิ่นเอานะครับนี่ แต่ว่าก็ยังดีกว่าบ่เหลือนะครับ ครับหลังแตกไปแล้วครับ ว่าใบไม้แห้งค่อนข้างหลายนะครับก็สิเหลือนี่ นี่นะครับ ดอกหน่อยเพิ่นนะครับ กอแดงเลยครับ อีกดอกหนึ่งครับ อืมขายังงามอยู่นะครับนี่ ครับสิพายางขามไปหุ่นมันครับ ขามค่ำไปหุ่นนะครับนี่แหละครับค่ำเต็นนะครับขาทางสะพานยิงดอง ญี่ปุ่นอีกไม้หนึ่งสิมีบ่อครับ ไปไปลุ้นกันเบิ่งครับ ครับขามมาหอดแล้วนะครับสภาพฟังนี่ครับ เห็นดอกหนึ่งครับ นี่ห้อยเป็นเป็นเคลียร์ไว้นะครับเนาะ ก็เข้าใจครับเพราะว่าใบไม้หลาย ครับมีแต่ห้อยเคลียร์ไปเลยครับ แสดงว่าเคลียร์ไว้เมื่อวานนะครับบ่ได้เข้ามา ใบไม้แห้งหลายนะครับ ครับ เห็ดชนิดนี้จะเป็นเห็ดขาสันนี่ครับ นะครับนี่ ดอกแดงๆ หากันอีกครับบัน พี่น้องเห็ดเพิงดำก็ออกน้ำกันครับบันเห็ดเพิงดอกแรกเนาะครับมื้อนี้ครับของเสียบอย่างหนึ่งพ้นก็ลงเม็ดแล้วครับหักบ่ทันแห้งนะครับเนาะ ไปปล่อยนี่สังเกตเบิ่งทองนะครับ หวานนะครับแกงนุบๆครับ ดอกหนึงครับ เพิงดำเหมือนกันนะครับ ใส่กันได้เลยครับเพราะว่ามื้อนี้เอามากระตาเดียวนะครับเพื่อความคล่องตัวอันนี้ได้สองสามดอกนะครับไปย่างกลับบัด กับสภาพทางย่างกลับนะครับ ดอกไม้ป่าก็หลายอยู่เด้ครับ ปกตินี่ทางเส้นนี้ ยามนั้นน้ำสิหลายเด้ครับ แต่ว่าตอนนี้แห้งแล้งอยู่นะครับหน้าแล้ง ไปครับไปพอกันอีกเทื่อนึงอยู่ห่มไม้พุ่นเนาะครับบัดครับ นะครับสภาพทางหมุนมา จะสิได้เฮ็ดนะครับพี่น้องครับ มาพอกันอยู่ไม้นี่ครับ เข้ามาก็เห็นแล้วนะครับเนาะ ลักษณะครับแดงแปดเลยครับ นี่ฝนมาใหม่ๆอยู่เลยครับแต่ว่าขาเขาค่อนข้างเหนียวนะครับนี่ครับขาตันๆจึงหน่อยสิพาไปเบิ่งเห็ดเผิงนำนะครับ ไปวัฒนหอดไม้เห็ดเผิงนี่ฝนก็เริ่ม มีสองสามเมตรครับฝน นี่อีกสองดอกนะครับ แดงกอครับ ดอกก่อนครับ แดงขางามๆนะครับพี่น้องครับ มีกระไดครับ ดอกหนึ่งครับพี่น้องพอได้อยู่นะครับนี่ครับ เอาเห็ดก่อแล้วครับเบิ่งผมว่าแม่นเห็ดไข่แล้วครับเดี๋ยวครับคาเครืออยู่นะครับแปลวไกลๆครับนะครับ ดอกสวยๆเลยครับเห็ดไข่ หอมเลยครับนี่เอาไปย่างนะครับจังหอมครับ แต่ว่าถ้าแกงบ่ปานใดนะครับเนาะ แดงกออีกดอกหนึ่งครับ โอ้หักขาขาดแล้วครับสังเกตมือขาจะเป็นสีเทานี่ครับ ถ้าแดงกอนะครับเนาะ ครับ เห็ดลังเขียวนะครับ ออกน้ำกันเลยครับ ยังตูมๆอยู่ นะครับเมื่อฝนจะตกนะครับแดดออกมาอีกแล้ว พาพี่น้องกลับมาเบิ่งไม้นี่ทางออกมานะครับ ถ้าบ่เห็นก็สิพาพี่น้องออกมาเลยแหละครับบาน ไปไปลุ้นน้ำกันครับเห็ดแป้งนะครับเรือเห็ดขาวดินดอกงามนี่เลยครับนี่ครับ นะครับเข้าไม้สุดท้ายก่อนออกเมื่อนะครับก็ได้เห็ดแป้งหรือว่าเห็ดข้าวดินดอกเดียวนะครับ อันนี้ก็ถือว่า มาผู้เดียวกับ หมาเนี่ยอยู่ครับเครื่องตายนะครับเนาะ สำหรับจะเป็นเห็ดแดงกอแหละครับ เห็ดไข่ก็มีอยู่ ดอกหนึ่งบ่ครับ นะครับเนาะ เห็ดเผิงเนี่ยปนกันไปพอได้อยู่ได้กินครับ แดงกอเท่งเหลืองกอแล้วนะครับเนาะ แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปวันศุกร์ที่ยี่สิบสอง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่สิได้อำลาพาจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องไปแล้วนะครับ พิกัดก็ตามที่บอกในต้นคลิปนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ สำหรับท่านที่ถามหาน้องหนึ่งก็ถ้าติดตามมื้ออื่นนะครับน้องหนึ่งพักผ่อน อยู่บ้านแล้วก็สิมื้ออื่นนะครับสิลุยต่อนะครับเนาะ แล้วครับสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ครับถูกใจอย่าลืมกดแชร์ครับเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะครับเนาะเพื่อบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆครับ ก็ติดตามเบิ่งว่ามื้ออื่นหรือมื้อต่อไปสิพาไปหาอยู่หากินแนวใดว่าสิเก็บเห็ดหรือว่า หากินตามสโลแกนช่องนะครับหากินแหลกนะครับเนาะเอาละครับสำหรับคลิปนี้มีอย่างไรครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ จากกันก็ขอให้ทุกท่านนะครับเนาะ จงประสบแต่โชคดีโชคหมานครับอย่ามีโรคมีภัยมากำกายครับ สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะ โชคดีครับ สวัสดีอีกท่านหนึ่งนะครับพบกันคลิปใหม่มือใหม่ครับผมไปครับกลับบ้านกันครับบ้าน